สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะมาดูนะคะ หนูทำได้อีกอย่างหนึ่งก็คือการเก็บรองเก็บของเข้าที่นะคะ อ่า อันนี้เรามีอ่าหนูน้อยมาสาธิตนะครับ อ่า น้องนายครับ เมื่อมาถึงโรงเรียนถอดรองเท้าไว้ตรงไหนครับ อ่า หยิบขึ้นเลยครับ พี่นุชด้วยค่ะ อ่า
แล้วหนูไปเล่นของเล่นได้ไหม
โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะ เก่งมาก
แล้วหนูก็ไปเล่นของ
ตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ ตบมือให้ตัวเอง ทีนี้เดินเข้ามาค่ะ ถ้ามีกระเป๋าล่ะคะ เราจะเอากระเป๋าไปเก็บตรงไหน ลองมาดูสิครับ มาดูซิหนูหนูจะทำได้หรือเปล่า อ่า อันนี้เป็นกระเป๋านะคะ อ่า น้องนายจะเอาไปเก็บตรงไหนครับ อ่า เอาไปที่ช่องเลยครับ ช่องน้องนายไงครับ อ่า นี่ลูกนี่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 อ่า ของพี่นุชก็รูปเพนกวินค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปเป็นที่นอนค่ะคุณน้อย ขอที่นอนหน่อย ขอที่นอนหน่อยนะคะ อ่า นี่ของน้องนาย ถือไว้ก่อนนะ อ่า เดี๋ยวต่อไปของพี่นุช ของน้องนายนะคะ ของน้องนาย อ่า เอาที่ เอาที่นอนไปเก็บตรงไหนครับ เก่งมาก ของพี่นุชด้วยค่ะ เก่งมาก นี่เห็นไหมคะ เด็กๆเขาทำเองได้ค่ะ ตบมือให้ด้วยนะคะ เก่งมาก